เดี๋ยวพาชมงานตั้งเสานะครับตั้งเสาบ้านตั้งเสาปูนนะครับ เตรียมเทคอนกรีตต้องสังเกตอะไรตรงไหนบ้างนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยกำลังเตรียมตั้งเสานะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเทคอนกรีตแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวไปดูจุดสังเกตหลักๆ กันว่าต้องดูอะไรตรงไหนบ้างนี่ก็กำลังตั้งเสาบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็ดูเรื่องเช็คดิ่งเนี่ยอันนี้เช็คดิ่งไปแล้วนะครับ แล้วก็ค้ำของผมยังต่ำมาคือค้ำสามท่อนนะครับ3ต้น แล้วก็จะตั้งเสาเนี่ยนะครับ แบบปกติเนี่ยมันจะสูง3เมตรนะครับ ผมจะต่อไป20เซนนะมาเห็นปลายหัวไปนะครับ ก็เป็น3เมตร20นะครับ แล้วก็เวลาเทปูนนะห้ามปีนเสานะครับ ผมจะย้ำช่างไว้ว่าไม่ให้ปีนเสานะครับ จะใช้นั่งร้านแบบนี้ นะครับ แล้วก็กรอกปูนด้านบนนะครับ ถ้าปีนเสาอะเสามันจะค่อนข้างเอนได้ง่ายนะครับ แล้วก็เรื่องเช็คดิ่งนะสังเกตนะครับเช็คดิ่งนะต้องเช็คหัวเสานะครับเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อยนะครับเนี่ย ต้องเช็คตั้งแต่หัวเสาลงมานะครับ เช็คความตรงซ้ายขวานะครับ แล้วก็ดูเรื่องฉากเรื่องอะไรด้วยนะครับ เนี่ยมันจะตีลายนะครับ ช่างจะต้องตีลายฉากนะครับ เราก็มาเช็คตอนเย็นนะใช้เลเซอร์ยิงนะครับ เช็คเรื่องฉากเรื่องอะไรไม่งั้นนะมันจะฟ้องตอนปูกระเบื้องนะครับ เวลาปูกระเบื้องเนี่ยจะเอี้ยวเบี้ยวตามเลยนะครับ ถ้าบ้านไม่ได้ฉากนะครับ เสาต้องตรงต้องแข็งแรงยึดให้มั่นคงนะครับ เวลาเทปูนห้ามปีนเสา นะครับ ต่อแบบให้เรียบร้อยนะครับ ใช้แบบเสาเหล็กนะครับ แบบต้องไม่แตกนะครับ ถ้าใช้แบบเสาเหล็กเนี่ยโอกาสแตกเนี่ยน้อยมากนะครับ เพราะว่ามันมีกิ๊บล็อกอยู่เดี๋ยวซูมให้ดูนะ เห็นปะมันมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับ มันจะไม่แตกไม่เคยเห็นแตกเลยนะครับ แต่ถ้าใช้แบบพลาสติกแบบไม้เนี่ยโอกาสแตกค่อนข้างเยอะ นะครับ ประมาณนี้แล้วเทเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบแกะนะ ห้ามรีบแกะแบบนะครับ ทิ้งไว้สัก 2-3 วันนะ แล้วก็แกะแบบ พอแกะแบบก็ฉีดน้ำบ่มปูนนะแบบหลังนู้นนะครับ แล้วก็พันฟิล์มเทปใส นะครับ ให้มันบ่มปูนไว้นะครับประมาณ 5-7 วัน ถึงจะหลังคามามุงได้มาอะไรได้นะครับ ประมาณนี้เรื่องการก่อสร้างนะครับ นี่ก็เช็คดิ่งกันอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเตรียมเทแล้วโอเคท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะ คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายนะครับ สอนทุกวันอาทิตย์ไลฟ์สดสอนนะในกลุ่มปิดนะครับ ทุกวันอาทิตย์1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะ ถ้าใครสนใจนะครับกำลังลงมือทำหรือคิดจะเริ่มลงมือทำนะครับ อยากเรียนรู้เพิ่มเติมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ผมจะสอนปูพื้นฐานให้นะครับ ด้วยประสบการณ์ของผมเองนะครับ ชี้แนวทางให้นะครับ ไม่มีทุนจะทำยังไง มีที่ดินไม่มีทุนทำยังไงนะครับ พอมีทุนจะไปทางไหนบ้างนะครับ จะลองชี้แนวทางให้นะครับ หาความเป็นไปได้ให้นะครับ ว่าเฮ้ยเราเหมาะหรือเปล่า เหมาะกับธุรกิจนี้ไหมธุรกิจนี้ต้องดูอะไรตรงไหนบ้างนะครับ สนใจเรียนก็แอดไลน์มาได้เลยครับ เดี๋ยวส่งลิงก์กลุ่มให้